ลูกแอปเปิ้ล <coughs> แอปเปิ้ลป่านะคะทุกคน สุดยอดเปรี้ยวเลยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวจะเอาไปตำนะคะ เปรี้ยวยิ่งฝ่ามะยม เปรี้ยวยิ่งฝ่ามะดันอีกนะคะ ของหลวง ของรัฐบาลนะ โอ้ย ใส่ถุง ใส่ถุง <laughs> พอ แค่นี้แหละ มีอีก สวัสดียามเย็น ยามมืด ยามค่ำ ของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคน วันนี้ก็นอนทั้งวันนะคะ ตื่นขึ้นมาก็เดินมารับแดดรับตะวันหน่อย เนี่ยผักอันนี้กินได้นะคะทุกคน มันจะออกเปรี้ยวๆนะ เนี่ย มันจะออกเปรี้ยวๆ เอามาลวกจิ้มน้ำพริกกะปิ <laughs> น้ำพริกปลาร้า เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ดอกไม้สีม่วง ดอกอันนี้สวยมากนะคะทุกคน มันเหมือนดอกอะไรก็ไม่รู้เนาะ เขาเรียกดอกอะไรนะ มันสวยสวย ยามเย็นๆค่ะ เดินเล่นรอบๆบริเวณบ้านเนาะ ถ้าจะไปตรงนู้นก็จะเป็นสนามฟุตบอล เด็กๆเขาก็เล่นกันเสียงเจี๊ยวจ๊าว อันนี้พี่ณีก็เลยเดินออกมาทางหน้าบ้านนะ <laughs> แต่อันนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ที่เขากำลังทำใหม่เนาะ ก็ทำทาง อันนี้ก็บ้านเราเขาเรียกดอกอะไรเนาะ ดอกพุละหงมั้ง ใช่ป่ะไม่รู้ สมสีนะคะ สีชมพู สีบานเย็น สีบานเย็นเนาะ <laughs> บานตอนเย็นนะคะ โอ้เยอะมากนะคะ สวยดิ นี่ก็สีม่วง <laughs> สวัสดียามเย็นยามมืดยามค่ำค่ะทุกคน <laughs> วันนี้พี่นีก็ออกมาเดิน รับลมรับอากาศหน่อยนะคะ อาจจะติดถนนนะคะ คนเขาก็จะชอบมอง <laughs> ตอนเวลาพี่นีถ่ายวิดีโอเนาะ เพราะว่าตอนแรกว่าจะเดินไปสนามฟุตบอล ไปนั่งรับลมหน่อยเนาะทำ <laughs> คลิปอะไร ก็หายเงียบ <laughs> หายเงียบนะคะทุกคน ก็เลยตรงโน้นก็ เด็กๆเนาะเด็กๆเขาก็ เล่น วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่1 สิงหา จะเป็นวันชาติของสวิต แปลกเนาะปีนี้เงียบๆ พรุ่งนี้ฝนก็จะตกด้วยนะคะทุกคน เออ คนสวยต้องอยู่กับดอกไม้ เขาก็จะทำถนนหนทางเนาะ ทำใหม่ให้ใหญ่ เขาก็ปิดหมดเนาะ นี่ว่าเสร็จแล้วก็จะสวยมากนะเมืองที่พี่นีอยู่ อันนี้ก็จะเป็น ที่เปิด อยู่ที่ซัน เป็นอะไรล่ะที่เขามาจัดงาน <laughs> มาจัดงานทุกปีอะค่ะที่นี่อยู่ใกล้ๆอะค่ะ ที่มีพวกดารานักร้อง สมัยก่อนนู้นก็ เขาจัดงานไทยกัน เขาก็จะมาจัดที่นี่เนาะ เนี่ย เดินเล่นๆตากอากาศตามบริเวณ ข้างๆบ้านเนาะ วันนี้มันก็ เย็นแล้วเนาะ มันเงียบๆ จะเดินไปฝั่งนู้น สนามฟุตบอลก็จะเป็นสวนผักเพื่อนๆเนาะ เขาก็ทำสวนผักอยู่ กะว่าจะไปเดินเล่นกับเขา อันนี้ปวดคอไม่อยากคุย มันเป็นอารมณ์ที่แบบ อยู่ๆไม่อยากคุย มันจะดูเหงาๆเนาะ ใบไม้ดูเหมือนไม่สดชื่นเหมือนเขาจะเหลืองๆนะคะทุกคน ไม่ไกลนู้นก็จะเป็นภูเขา เราก็จะเห็นภูเขาเนาะ หน้าหนาวเราก็จะเห็น หิมะ <laughs> บนภูเขา ทุกคนเห็นไหมเขาเอาดินมากองกองเนี้ย มีผักขมเต็มเลย เวลาเขาเอาดินมาไว้ถมทำถนนทำอะไรเนาะ เห็นไหม ผักขม ตอนขึ้นอ่อนๆ <laughs> ตอนขึ้นอ่อนๆจะอยากให้คนทำถนนเก็บให้ <laughs> มันก็จะเป็นสถานีรถไฟเนาะ ถนนแต่ก่อนนี้ ก็จะใช้วิ่งเนาะสองเลน อันนี้ก็ตัดคงจะตัดใหญ่ทำใหญ่มากเลยเนาะ ใหญ่มากเลยนะ พอเสร็จแล้วคงจะสวยมากอะทุกคน พี่นีก็โชคดีนะ มาอยู่ไม่ไกลสถานีรถไฟเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมนะ มานั่งเล่นเงียบๆนะบางทีมันก็เงียบเกินไปนะบางทีก็กลัว อันนี้ก็จะเป็นป้อมตำรวจ ป้อมตำรวจเก่าเนาะ ตอนนี้เขาย้ายไปแล้วเราก็จะกลัวๆหน่อย กระดิ่งดังเป็นเวลา2 ทุ่ม2 ทุ่มของสวิตเซอร์แลนด์นะทุกคน เออ โอ้ย กับบรรยากาศนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะเงียบๆ สงบสงบสงบเนาะ พี่ณีก็ เดินมา มาทำคลิปหน่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะห่างหายไป FC จะลืมพี่ณีเนาะ <laughs> ก็นอน กินยาแล้วก็นอนเนาะ ใจหลับไปทั้ง พี่ณีก็นอนหลับไปตั้งแต่ เมื่อคืนไม่ได้นอนเนาะ พอนอนตื่นขึ้นมาก็เนี่ย เดี๋ยวมันมืด คนมีอายุแล้วเนาะ พอก็ ตื่นขึ้นมาถ้าเกิดว่าไม่ออกนอกบ้านหน่อยเนาะ เพราะว่าอากาศพรุ่งนี้ฝนก็ตกอีก พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันชาติของสวิสนะทุกคน พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันชาติของสวิส วันที่ 1 สิงหา ก็จะเป็นวันชาติของสวิส เขาก็จะจุดพลุกันนะ ตอนที่ริมชายหาดเนาะ ของแต่ละจังหวัดเนาะ พี่ณีก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกไปที่ไหน ถ้าจะไปอูชี่ ก็ไปได้ แต่ถ้าเกิดว่า ไปมันก็กลับยากตอนไปนะ ตอนกลับก็กลับยาก ถ้าจะไปที่เมืองโมก ริมทะเลสาบ หรือว่าจะเป็น ถ้าเกิดฝนไม่ตกเนาะ ก็แต่ละจังหวัดนะ เขาจะจัดสวยมากเนาะ แต่ละจังหวัด แต่ละเมือง <laughs> แต่ละเมือง แต่ละอำเภอ <laughs> พี่ณีก็ยังพูดไม่ชัด เมื่อกี้เดินไปจะเดินไปที่สนามฟุตบอลนะทุกคน จะไปฝั่งนู้นเนาะ ก็เดินขึ้นไปหน่อยนึง ก็เจอเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเขาก็มีร้านอาหารอยู่แถวนู้นน่ะเนาะ ซ้ายฝา เขาก็จะชอบฝักมือเรียก อันนี้พี่ณีก็จะเหนื่อยๆเนาะ ก็ไม่ค่อยอยากจะ เพราะว่าเวลาเจอเพื่อนฝูงเนี่ยมันก็ต้องคุยเนาะ เขาก็จะทัก โอ้ย นี่ เป็นยังไง <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ ไม่เห็นไปไหนเลย ถ้าพี่ณีหน้าร้อนเนี่ย ถ้าเกิดจะออกเนาะ ชอบออก ถ้าเกิดว่าดีนะ วันนี้ก็เลยมานั่งคิดว่า ออกมาทำคลิป เดี๋ยว FC จะลืม ก็เลยว่า เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอ หาหมอแต่เช้า <laughs> ไปเอายาเข้าเส้น ก็ใช้เวลา4 ชั่วโมงก็ไม่รู้ว่าเราจะเพลียหรือเปล่าเนาะก็เลย ออกมานะทุกคนเนี่ยดูบรรยากาศรอบๆเนาะ สดชื่นอะ สดชื่นมากเลย ที่นี่จะชอบนะ เพราะว่าอีกหน่อยเดี๋ยวเขาก็ <laughs> อีกหน่อยเขาก็จะไอ้นี่แล้วอะ เขาก็จะโรยแล้วอะ ก็ดีนะมีสวนหย่อม เดี๋ยวถนนเสร็จนะคะทุกคน พอทำถนนทำอะไรเสร็จนะมันก็จะเจริญมากนะทุกคน จะเจริญมากเลยเขาทำถนนให้ใหญ่เนาะ แล้วก็ดีขึ้นเนาะ เพราะว่า ถนนสายนี้เขาจะตัดให้เป็นรถวิ่งเนาะแต่ถนนที่พี่นีเดินมาเมื่อกี้เนาะถนนตรงบ้าน เขาจะเป็นรถรางเนาะ จะเฉพาะรถราง อย่างเดียวเนาะ ก็รถไฟอ่ะรถรางอ่ะ <laughs> ว้าว สีสวย เวลาเห็นดอกไม้แล้วมันสดชื่นเนาะ สดชื่นมาก นั่งประเชิญโฉมกับดอกไม้ ถ้าเป็นไปได้เนาะอยากจะถ่ายแต่ดอกไม้เนาะ รถไฟเนาะเล็กเขาก็จะทำทาง รถไฟตรวจทำตรวจทางเนาะรถไฟ ตรวจทางรถไฟเนาะ ไฟส้ม เขาก็จะใช้ช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยเนาะ ทำตรวจทาง ซ่อมทางรถไฟ โอ้ย อากาศมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะทุกคน อากาศมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ปีนี้เราจะไม่ค่อยได้รับร้อนนะ ตอนแรกพี่ณีคิดว่ามันจะหนาว ก็เอาเสื้อมาด้วยเนาะ พอเดินไปเดินมามันก็ร้อน อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะทุกคน มันจะเปลี่ยนเนอะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว มันจะได้หนาวซะมากอะเนาะ สมัยก่อนนู้นนะ ถ้ามันถึงวันที่ 1 สิงหาเนาะ พี่ณีก็ชอบเนาะ ชอบให้ถึง เพราะเขาจะมีงานจุดพลุกัน พอเขาจุดพลุแล้ว เขาจะมีดื่ม มีเต้นรำ <laughs> มีเพลง มีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ลูกเด็กๆ เขาก็จะมีความสุขเนาะ ตอนลูกเป็นเด็กๆ เขาก็จะสนุก มีความสุขสนุกสนานดีอะเนาะ เขาก็จะสนุกดี เขาก็จะไปจุดพลุวิ่งอะเนาะ เด็กๆ ก็มัน แต่ปีนี้มันไม่ได้ยินเสียงพลุที่เขาทดลองเนาะ ปกตินะ 2-3 วันเราจะได้ยินเสียงเขาฉุดพลุ Bonsoir. <laughs> นั่งแล้วลุกไม่ขึ้น <laughs> เขาขำ <laughs> นั่งแล้วลุกไม่ขึ้น ก็ไม่รู้จะคุยอะไรเนาะ ก็มาถ่ายถ่ายเดินเดินทำทำคลิปสั้นๆ คุยกับ FC คุยกับเพื่อนๆ ทุกคนเนาะ ขาก็ตั้งไม่ดีเนาะ <laughs> ขาตั้งกล้อง วันงานลูกชาย วันงานยันเนาะ ก็ <coughs> ใช้เด็กเขาถ่ายวิดีโอ เขาดึงไม่เป็น เขาดึงซะขาหัก หักไปท่อนนึงนะ ปกติอะกล้องอัน ขากล้องนี้มันจะ อุ๊ย ขากล้องอันเนี้ยปกติเขาจะ ยาว ยาวเท่าตัวสูงกว่าตัวพี่นีเนาะ ปกติ ขากล้องเนี้ยมันจะสูงกว่าตัวพี่นี แต่ตอนนี้เขาไปดึงไม่เป็นเขาไปหักท่อนหนึ่งเขาไม่กล้าบอก เด็กๆก็ไม่กล้าบอกพี่นีเนาะเขาก็กลัว พี่นีก็มาดึงใหญ่นะตอนไปขึ้นเขาแล้วดึงใหญ่เลย ก็ดึงว่า เอ๊ะทำไมขากล้องเราอีกท่อนมันดึงไม่ได้เนาะ มันหัก เขาทำหักแล้วเขาไม่กล้าบอก เพราะเขาว่ารู้ว่าพี่นีรัก ขากล้องอันนี้มาก สาลุยไปหาซื้อเนาะ เนี่ยพี่นี จะ คอเนี่ย ถ้าพี่นีนวดบีบเอาเองแล้วไปหาหมอเขาไม่รู้เราตึงตรงไหนหรอกเขาหมอเมืองนอก นอกจากไปหาหมอนวด หมอนวดมันก็ประกันเขาไม่จ่ายเนาะหมอ ที่ประกันเขาจ่ายเขาก็จะทำแค่ ครึ่งชั่วโมงเนาะทุกคน ครึ่งชั่วโมงเขาก็ทำไม่ดีหรอก เขาก็จะแต่อยากจะให้เขานวดตรงหลังให้ เพราะว่าเรานวดเองไม่ได้ตรงคอมันก็โอเค เพราะว่าไปให้เขาทำทีไร ก็ไม่ได้เนาะมันก็เดี้ยงกว่าเก่าเนาะเราก็ มันเหมือนว่ามันล็อกอะคอมันล็อกอะเราก็ต้องมาทำเอง เพราะพี่นีก็เรียนนวดมา นวดรักษาเรียนนวดบำบัดมาก็รักษาคนหายไปเยอะ แต่เรานวดตัวเองไม่ได้เราก็นวดได้แค่ ตามแขนตามอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไปหาหมอนวดก็ชั่วโมงหนึ่ง120เนาะ100 120 แฟรงค์ บางทีแม่บ้านก็ ไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาไปนวด ไม่มีปัญญาไปนวด มันแพงครั้งครึ่งครั้งโอเค แต่บางคนก็ นวดตามบ้านอะไรเงี้ยก็จะถูกกว่า อันนี้ก่อนที่พี่นีจะออกมาพี่นีก็ทายานะก็นวดตัวเองนะมันก็จะยุบนะคอมันจะโป่งขึ้นมาสงสัยก็จะเป็นกระดูกทับเส้นนั่นแหละ เพราะว่าทำเฟซบุ๊ก ทำเฟซบุ๊ก เราก็ มีปัญหาพี่นีก็จะมีปัญหาเรื่องเส้นคอเนาะ เส้นกระตุกแบบ เส้นโลหิตแตกอะไรเงี้ย มันก็จะเป็น เส้นอยู่แล้ว อาศัยว่าพี่นีเรียนนวดมา ก็มารักษาตัวเองก็ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่เนาะก็เรียนมา6-7วิชานั่นแหละ หลังจากเส้นโลหิตแตก ก็เหงามันทำอะไรไม่ได้ก็เลย <laughs> ไปเมืองไทยก็ไปเรียนเอามาสัก6-7วิชาเลย <laughs> ไปเรียน ตอนไปเรียนนวดที่วัดโพเนาะ ก็ไปอยู่เดือนหนึ่ง โอ้โหชอบมากเลยอะทุกคน เมื่อปีพ.ศ. 2014 พี่นีไปเรียนนวดแผนไทยที่วัดโพ ไปอยู่เดือนเหมือนก็เป็น แถบนั้นเนาะไปอยู่เดือนหนึ่งอะทุกคน พี่นีไปอยู่เดือนหนึ่งมันเหมือนกับว่าเป็น เขาอนุรักษ์ดีนะไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นไงเมื่อปีพ.ศ. 2014 เนาะ พี่นีจะชอบมากนะเพราะคนเก่าคนแก่คน จีนน่ะเนาะที่คนที่เขาอยู่ละแวกนั้นน่ะดีมากเลยแม่ค้ากินข้าวกินอะไรเรารู้จักเหมือนพี่เหมือนน้องแหละกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเขาเห็นเราครั้งเดียวเขาจำเราได้ พี่นีก็เดินเหมือนเดินอยู่บ้านนอกอะเนาะเหมือนบ้านเรา แล้วก็ตอนเย็นก็จะเป็น ริมแม่น้ำมาอะไรอะนั่งเรือไปวัดอรุณมันจะเป็นอะไรที่ดีมากไปอยู่เดือนหนึ่งไปเรียนนวดเนาะไปเรียนนวดไทยไปเรียน นวดกดจุด <laughs> ไปเรียน ก็ สนุกมากน้องๆที่เขาไปเรียน แต่ละประเทศเนาะเราก็ไปเจอกันก็ไปได้รักกันไปได้คุยกันเนาะคิดถึง ถ้าน้องๆที่ไปเรียนนวดไทยเนาะ ที่วัดโพเนาะปีที่ไปเรียนกับพี่นีเนาะ14หรือ15เนี่ยเนาะปีพ.ศ. 2014หรือ15เนี่ยเนาะถ้าจำพี่นีได้ก็ทักกันมาถ้าเกิดบังเอิญได้ดูคลิปนี้เนาะ น้องๆเวลาเขาเรียนจบเนาะเราก็ไปนั่งดื่มกันเนาะไปฉลองไปเดินเล่นกันไปซื้ออะไรไปนั่งกินกัน คิดถึงน่ารักเนาะ ก็มีน้องที่เขาไปอยู่แคนาดา น้องที่เขาอยู่ที่ประเทศ โปรตุเกส ประเทศอะไรต่ออะไรแล้วก็จำไม่ได้นะแล้วก็มีประเทศไทย น่ารักอะ น่ารักมากพูดแล้วก็คิดถึงเนาะอยากไปเมืองไทยไปเมืองไทยก็จะลอง ไปเยี่ยมเยี่ยมไปดูว่าเขายัง อยู่กันหรือเปล่าเนาะอยากคิดถึง พี่นีก็จะขอจบคลิปนี้เนาะเพราะไม่รู้จะคุยอะไรแล้วก็ แค่พามาเดินรับอากาศแล้วก็ ทำคลิปทักทายเนาะก็พูดคุย <laughs> พูดคุย ไม่ให้ทุกคนลืม <laughs> เดี๋ยวห่างหายทุกคนจะลืมพี่ณีนะคะ พี่ณีขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ บางทีคลิปมันก็ทำดี บางทีคลิปมันก็ทำไม่ดีเนาะ เพราะไม่รู้ว่า มันจะอยู่ในอารมณ์ไหนนะ บางทีก็ <laughs> สมองมันก็อยากตลกเนาะ มันก็คุยบ้าๆบอๆ บางครั้งมันก็จะเหนื่อยๆเนาะ มันก็อายุเยอะแล้วเนาะ อายุมันก็ ประมาณนี้แล้วเนาะ <laughs> คอแขนเนี่ยดูได้เลยว่ามันย่นนะ มันย่นนะ ที่ไปทำตัวเหมือนเด็กๆก็ตลกโคเคก็ ในสมองบางครั้งมันมาเหมือนเด็กนะ คนมีอายุ เพราะสมัยเป็นเด็กๆไม่เคยได้ใช้ชีวิต สาวๆเนาะ ก็วิ่งเล่นเด็กๆก็ พอมามีลูก ก็พอลูกโต เรามาทำตัวเป็นผู้ใหญ่มันก็จะไม่สนิทกับลูกเนาะ ก็ไปไหนลูกเขาก็จะอุ้ม <laughs> อุ้มแม่ อุ้มเล่นน่ะถ้าเกิดมีงานมีอะไรก็จะอุ้มแม่โยนเงี้ย กันเล่นหยอกเหมือนกับเพื่อนกันเนาะก็เลยทำให้เรามีความคิด <laughs> เป็นเด็ก สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ณีก็จะเดินเรื่อยๆเข้าบ้านเนาะนั่งตรงนี้มันก็เย็นสบายเนาะมันเงียบ มันเงียบนะ แต่บางครั้งอาการเงียบแบบนี้เพราะว่ารถลามันวิ่งผ่านตรงนี้ไม่ได้นะ ถ้ามันไม่มีคนเนาะ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นมันก็จะเกิดเร็วนะ เราก็เตรียมเอาไว้เพราะเราไม่รู้ บางทีมันก็จะมีพวกอะไรอย่างเงี้ย พี่ณีก็เลยคิดว่า เพราะเขาปิดทางหมดนะ มันจะเดินได้ทางเดียว ทางที่พี่มาเนาะ มันจะเดินได้ทางเดียวที่ทางขึ้นบ้านพี่ แล้วก็จะไปทางนี้เนาะ พี่ณีก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเรา อันนี้ก็จะเป็นป้อมตำรวจเก่าแต่ไม่มีตำรวจหรอก ต้องกดกิ่ง เขาย้ายสำนักงานใหญ่ไป พี่ณีจะชอบร่มนี้มากนะ เนี่ย ชอบมากเลย ชอบร่มสน ถ้าหน้าหนาวเขาก็ยังยืนอยู่เนาะ สวัสดีค่ะทุกคน สุขภาพแข็งแรงมีความสุขนะคะ พี่ณีก็จะดูเหนื่อยๆเนาะก็ ฝากกดไลค์ให้พี่ณีด้วย กดยังไงก็ฝืนๆดูเนาะดูคลิปให้พี่ณีหน่อย เพราะใกล้ละใกล้ใกล้จะถึงสิ้นเดือนละ ใกล้เงินเดือนจะออกแล้วอยากรู้ว่า จะได้เท่าไหร่เดือนนี้ จะเป็นเดือนแรกเนาะจะเป็นเดือนแรกที่ YouTube เขาจะจ่ายพี่ณีเนาะก็อยากรู้ว่าเราจะได้เท่าไหร่ ก็ฝากทุกคนดูคลิปให้พี่ณีด้วยถ้าเกิดไม่ดูก็เปิดมีเวลาก็เปิดทิ้งๆเอาไว้ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน กดไลค์ให้พี่ณีด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มือ YouTube <laughs> บางทีก็ไม่ค่อยอยากถ่ายหน้าตัวเองนะทุกคน อยากจะถ่ายอากาศถ่ายวิวถ่ายอะไรเนาะบางวิดีโอ ก็มาถ่ายหน้าตัวเองบ้าง บางนิดบางหน่อยแต่ตอนนี้ก็อยากให้ FC รู้จักจากหน้าพี่ณีเอาไว้ว่าหน้าอย่างไง ก็เลยถ่ายหน้าตัวเองเยอะหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะ